โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ในช่องของช่องของช่องของผมเองก็คือช่อง เอ็น พี ดับเบิล เอส นะก็คือแบบเปิดคลิปมาแบบพูดแบบหลอนๆน่ะพูดเหมือนแบบ พูดอะไรของกูเออนั่นแหละตอนเนี้ยพูดอะไรอยู่โอเคมาทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมา แจกสูตรเกียร์รถ Rx เจ็ดสี่หนึ่งสี่ กันนะทุกคนก็คือบอกเลยว่าคันนี้ Rx เจ็ด เนี่ยตามจริงเคยแจกไปแล้วเว้ยในคลิปที่แล้วนะเป็นเครื่อง สี่แสน แต่ว่ารอบนี้เราจะมาแจกใน สี่หนึ่งสี่ นะ สี่หนึ่งสี่ ก็ไม่ใช่เครื่องเดิมเกมนะทุกคนก็ต้องไป หาซื้อมาหรือทำเองก็ได้นะแต่ว่าไม่ใช่เครื่องเดิมเกมนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของความเร็วกันเลยไปแบบรวดเร็วทันใจคนดูแน่นอนดิฟล้อเหมือนที่เคยทำเลยทุกคนสไตล์เดิมนะผมจะดิฟแค่ล้อหลังนะถ้าดิฟล้อหน้าด้วยมันจะเร็วเกินต้านนะเปลี่ยนเป็นเกียร์ อาร์ ด้วยนะแบบอย่าให้มันเข้าเส้นชัยเร็วเกินนะถ้าล้อยังไม่ร้อนนะ แล้วก็ค่อยๆ burn ไปนะทุกคนไม่ต้องรีบหรอกนะ แต่ถ้าคู่แข่งเรารีบแล้วก็ไม่ต้อง burn นานก็ได้นะ ตามจริงเรา burn แป๊บเดียวก็ได้ให้ล้อมันแดงๆก็พอแล้วนี่แล้วก็เปลี่ยนไป เอ ดับเบิลยู ดี เข้าเส้นชัยนะครับแล้วก็ burn นะครับเอ้ยไม่ใช่ burn ดิสลับนะครับเราเป็นวัยรุ่นสลับนะเราต้องสลับนะครับ สูตรนี้ใช้ได้สูตรเกียร์เนี่ยใช้ได้แค่คนที่กดปุ่มสลับเท่านั้นนะ นี่ครับผมทุกคนมันจะได้วิ่งวิ่งได้ห้าวิชัวร์ๆเลยอ่ะก็คือสูตรเกียร์เนี่ย มันวิ่งได้ห้าวิแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับคนดู โอเคไหมผมรอบนี้ก็ burn เหมือนเดิมนะครับ โอเครอบนี้ล้อร้อนไว้หน่อยเพราะว่ามันเป็นรอบที่เราไปแข่งมาแล้ว มาครับผมทุกคน อันนี้รอบที่สองนะทุกคนรอบแรกความเร็วอยู่ที่ห้าวิอ่ะก็คือแบบโคตรเร็วนะครับ มารอบที่สองก็ได้หกวิว่ะ <laughs> เหมือนมันจะผิดพลาดทางเทคนิคนะทุกคน โอเครอบนี้ผมไม่ burn ละ เหมือนยิ่ง burn ยิ่งช้านะผมรู้สึกว่าอย่างนี้รอบแรกให้ burn เนี่ยถ้าแข่งรอบสองไม่ต้อง burn อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยผมทุกคนรอบนี้เราก็จะมาสลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ดูสามรอบนะให้ดูแบบ สามในสองสองในหนึ่งอะไรประมาณนี้นี่ผมก็ได้ห้าจุดเก้าหนึ่งหลักๆเลยนะครับมันก็จะได้ ห้าวินะทุกคนมันก็จะได้ห้าวิปลายๆนะสำหรับ Rx เจ็ดสี่หนึ่งสี่ นะครับผมรถคันนี้ก็เป็นรถที่ผมแบบว่าชอบขับด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ไปนั่งจูนเกียร์แบบอะไรนานขนาดนั้นนะ ก็คือแบบ ผมแค่จูนสูตรมาตรฐานที่ผมใช้เป็นมาตรฐานของรถในแต่ละคันนะแล้วก็คิดว่ามันโอเคกับ Rx เจ็ด ละใน สี่หนึ่งสี่ เนาะด้วยความที่ว่า Rx เจ็ด เนี่ยน้ำหนักรถมันก็ไม่ได้เบานะทุกคนแล้วก็เครื่อง สี่หนึ่งสี่ นี่ก็แบบ ก็ทำให้รถแรงได้แค่บางคันนะบางคันมันก็ไม่แรงนะทุกคนเดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักรถให้ดูน้ำหนักนะครับผม น้ำหนักคนเนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะ น้ำหนักรถจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นที่ชั่งน้ำหนักของตัวเกมนี้นะครับผมนี่ โอเคน้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ลบไอ้นี่ออกไปนะ ลบน้ำหนักของคนออกไปเนาะคนเราน้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดนะครับของตัวในเกมนะครับ ก็ผมว่าความเร็วห้าวิก็โอเคนะใน City หนึ่งนะใน City หนึ่งสนามมันยาวกว่าใน Racing นะผมรู้สึกผมคิดแบบนี้นะ ผมรู้สึกอะแบบเหมือนไปวิ่งใน Racing ก็คือได้เวลาดีตลอดเลยพอแบบมาวิ่งใน City หนึ่งก็คือแบบเวลาแม่งไม่ค่อยโอเคนะทุกคนก็ไปดูสูตรเกียร์เลยไปรวยหรือเปล่าในเกมนี้ มาผมมาดูทางด้านของ gearbox นะครับ นี่เลยก็ ถ้าทุกคนดูคลิปผมนะ มันสูตรเดียวกับ อาร์ สามสิบสอง เลย แต่ว่าแบบแค่ดัดแปลงได้ดัดแปลงหรือเปล่าวะ น่าจะดัดแปลงมั้งไม่รู้ว่ะทุกคนก็ไปใช้กันได้นะสูตรนี้เฮ้ยแต่ถ้าถ้าตามจริงผมเอาอันนี้เป็น สองจุดศูนย์เก้า ก็โอเคนะ อันแรกอะเพราะว่าผมตั้งผิด <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันมีหกวิด้วยนะ แล้วก็ช่วงล่างอันนี้ก็ปรับตามใจชอบนะ เราจะทำโหลดต่ำโหลดโหลดสูงก็ได้นะ ผมแบบจะเอาด้านหน้าสูงๆหน่อยด้านหลังต่ำๆ เพราะว่าแบบเผื่อเอาไว้เป็นดันโลอะไรอย่างนี้นะ ก็ปรับตามใจชอบเนาะ ซี โอ จี ก็ตรงนี้กดรีเซ็ตได้เลยนะครับ